แค่นั้น
นะครับดูท่อนโซโล่กลางเพลงนี้ เริ่มต้นด้วยสาย3เราสไลด์มาถึงช่องที่9สาย2ช่องที่8สาย1นิ้วก้อยช่องที่10แล้วก็นิ้วนางมาสาย2ช่องที่10ดัน แล้วก็มาดิดสาย2ช่องที่เราดันไว้คลายลงมา ถอยมาช่องที่8 10ขึ้นมาสาย3ช่องที่7 hammer on มา9ถอยมาช่องที่7จากนั้นก็เป็นเสียงบอร์ดช่องที่7ของสาย3นั่นแหละ9ลงไปสาย2ช่องที่7 8แล้ว pull off มา7ขึ้นมาสาย3ช่องที่9อีกรอบ7สาย3ครับ9สาย2ช่อง7 8 pull off มา7สาย3ช่องที่9 7จากนั้นก็มองมาสาย2สไลด์มาถึงช่องที่17 19 20ดัน จากนั้นก็มาช่องสุดท้ายเลย22ดันก็นิ้วนางมาสาย1ช่องที่22แล้วก็มาดีดสาย2ช่องที่22คลายลงมา ถอยมาช่องที่20 22ขึ้นมาสาย3ช่องที่19นะครับนิดเดียวโอเคครับ